ทักษิณ วีรบุรุษผู้กล้าที่เปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไทย ก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สภาพสังคมไทยในเวลานั้น ตกอยู่ในความมืดมนจากวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คำถามหนึ่งที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยมาก ก็คือ เมื่อไหร่เราจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ณ ช่วงเวลานั้น ประเทศต้องประสบกับปัญหางบประมาณขาดดุล ไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ สถาบันการเงินอ่อนแอ ไม่สามารถทำหน้าที่เป็นกลไกหลักของระบบเศรษฐกิจได้ตามที่เคยเป็น ธุรกิจซบเซา เลิกล้มกิจการเป็นจำนวนมาก คนว่างงานสะสม เพิ่มพูน สุขภาพพลานามัยของคนไทยอ่อนแอ เข้าไม่ถึงการบริการสาธารณสุขของรัฐ ยาบ้าระบาดไปทั่วทุกหัวระแหง ข่าวคนเมายาบ้าอาละวาด ปรากฏตามหน้าหนังสือพิมพ์ไม่เว้นแต่ละวัน พ่อแม่ไม่มีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ โสเภณีเด็ก มีให้เห็นอย่างดาษดื่น อิทธิพลบ่อนการพนัน ดำเนินการอย่างเปิดเผย อาวุธสงคราม เต็มบ้านเต็มเมือง ระบบราชการไร้ประสิทธิภาพ อาจกล่าวได้ว่า ปรากฏการณ์ทางสังคมเหล่านี้ เป็นบทเรียนที่แสนเจ็บปวด และยังคงทิ้งบาดแผล เป็นรอยจารึกให้คนไทยต้องจดจำ มิรู้ลืมเลือน แต่บทเรียนดังกล่าวก็เปรียบเสมือนกระจกเงา ที่สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาประเทศ ในอดีตผ่านมาว่าเป็นผลมาจากการเมืองที่อ่อนแอ และไม่มีเสถียรภาพมายาวนาน เป็นการเมืองที่มีรัฐบาลรัฐประหาร สลับกับรัฐบาลเลือกตั้งในระยะสั้นๆ อีกทั้งรัฐบาลเลือกตั้ง ก็เป็นลักษณะรัฐบาลผสม ปราศจากซึ่งเสถียรภาพ พรรคการเมืองยังขาดผู้นำ ในฐานะที่เป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง ยังคิดถึงประโยชน์ของพรรคและตนเป็นตัวตั้ง มุ่งเอาจุดด้อยหรือความอ่อนแอของประเทศมาเป็นประโยชน์แห่งตน และส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ที่ไม่คำนึงถึงระดับความเหมาะสม กับศักยภาพขององค์กร และความพร้อมของคนในสังคม เพราะสังคมไทยยังไม่ได้เตรียมความพร้อมให้คนเข้าสู่สังคมแบบฐานความรู้ ระบบราชการยังอยู่ในภาวะที่ตั้งรับ ยังจัดองค์กรในลักษณะของลำดับขั้น และแบ่งงานตามหน้าที่ มากกว่าการยึดเอาวาระเป็นตัวตั้ง การพัฒนาเศรษฐกิจยังมิได้มุ่งไปสู่การพึ่งตนเอง คนจนยังไม่ได้ถูกปลดปล่อยศักยภาพ และระบบกฎหมายยังไม่ทันสมัย และไม่ให้ประโยชน์กับคนจน ยังผลให้เหตุการณ์ครั้งนั้น ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนในวงกว้าง ทั้งหมดนี้คือความไม่พร้อมของสังคมไทย ที่จะเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ในช่วงก่อนเกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม โลกาภิวัตน์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นทางออกจึงไม่ใช่หลบหลีก ดังที่ท่านนายกทักษิณได้เคยกล่าวไว้ว่า โลกโลกาภิวัตน์เป็นโลกที่ท้าทายประเทศต่างๆหลายด้าน หลายกระแส กระแสแรกคือ กระแสแห่งเทคโนโลยี โดยเฉพาะเทคโนโลยีสารสนเทศ กระแสถัดมาคือการแข่งขันทางเศรษฐกิจที่ทวีรุนแรงมากขึ้น กระแสที่สามคือกระแสของการรวมตัวกันของภูมิภาค เพื่อให้มีอำนาจการต่อรองทางการค้า กระแสที่สี่คือกระแสแห่งการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และกระแสที่ห้าคือกระแสการเมืองใหม่ที่มาพร้อมกับโลกาภิวัตน์ คือการเมืองที่โปร่งใส มีระบบตรวจสอบ การมีส่วนร่วม คุณภาพชีวิต และเสรีภาพ และการที่ประเทศหนึ่งจะดำรงอยู่ได้ภายใต้โลกยุคนี้ ต้องเป็นประเทศที่สามารถจัดการกับประเด็นท้าทายข้างต้นนี้ได้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ห้า ปีผ่านไป ในระยะเวลาเพียง ห้า ปี ประเทศไทยได้เปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างไม่น่าเชื่อ ในยุคที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรี เราไม่ได้ห่วงเรื่องหนี้สินของประเทศ ภาษี สถาบันการเงิน ธุรกิจล้มละลาย คนว่างงาน สุขพลานามัย ยาเสพติด อิทธิพล บ่อน อาวุธสงคราม ระบบราชการอีกต่อไป เพราะปัญหาเหล่านี้ถูกแก้ไขไปแล้ว โดยพื้นฐานความมุ่งมั่น ขยัน และทุ่มเทของท่าน ประเทศไทย ภายใต้การนำของพันตำรวจโททักษิณ เรามองไปข้างหน้า และนำเสนอประเด็นที่ว่า ประเทศไทยจะอยู่ร่วมกับโลกาภิวัตน์ และใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างไร เราพูดถึงตำแหน่งของประเทศไทยในประชาคมโลก ความสามารถทางการแข่งขันของประเทศ ในระบบเศรษฐกิจในโลกาภิวัตน์ การสร้างประเทศไทยให้ทันสมัย ด้วยโครงการ เมกะโปรเจกต์ การสร้างความแข็งแกร่งให้เศรษฐกิจภาคชนบท คู่ขนานไปกับการแก้ปัญหาความยากจน การสร้างคุณภาพชีวิตคนไทยที่มีหลักประกัน การผลักดันธุรกิจขนาดใหญ่ให้เติบโตคู่ขนานไปกับการส่งเสริมธุรกิจขนาดเล็กให้เข้มแข็ง และส่งเสริมให้ขยายตัวออกไป การส่งเสริมให้เกิดผู้ประกอบการใหม่ๆ การสร้างให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในด้านต่างๆ การค้นคว้าพัฒนานโยบายเพื่อให้ชนชั้นกลางมีสภาพแวดล้อมของการทำงานที่ดี และมีการทำงานที่มั่นคง และอีกต่างๆมากมาย ประเด็นที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ได้นำเสนอในช่วงเวลาที่ผ่านมา หลายประเด็นเป็นเรื่องใหม่ของสังคมไทยที่ไม่เคยถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันเลยในอดีต เราอาจกล่าวได้ว่านี่เป็นผลิตผลที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ในการบริหารประเทศโดยมียุทธศาสตร์และมีนโยบายเป็นตัวนำ ประเทศไทยกำลังบายหน้าไปสู่อนาคตที่ก้าวหน้า เข้มแข็ง และมั่นคง มรสุมดีเปรสชัน วาตภัย แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด หรือแม้แต่สึนามิ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นโดยอยู่เหนือการคาดการณ์ และการควบคุมใดๆของมนุษย์มากบ้าง น้อยบ้าง ซึ่งมักจะทำลายชีวิต และทรัพย์สินของมนุษย์ เกือบจะทุกครั้ง แต่ชาติพันธุ์มนุษย์ และสรรพชีวิตอื่นๆ ที่ยังเหลืออยู่ มิได้สิ้นหวัง หลังจากการรื้อถอน ซากที่ปรักหักพัง และทำความสะอาดพื้นที่กันแล้ว การสร้างสรรค์ใหม่ๆ เพื่อให้ชีวิตเดินไปข้างหน้า ก็เกิดขึ้น เหมือนดังเช่นเหตุวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ผู้ก่อการร้าย ขับเครื่องบินชนตึกแฝดกลางมหานครนิวยอร์ก ที่แม้นว่าณวันนี้ ตึก World Trade Center จะไม่มีให้เห็นอีกต่อไปแล้ว แต่สปิริตแห่งการต่อสู้ของชาวอเมริกัน จะยังคงยืนหยัดอยู่ ณ ที่ตรงนั้น ตราบนานเท่านาน เช่นกัน อุบัติการณ์ขับไล่นายกทักษิณก็เป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่มีส่วนคล้ายกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ในแง่ความเป็นวัฏจักร คือคุกรุ่น สะสมปริมาณ แล้วระเบิด และค่อยๆสงบ เพื่อให้เรื่องใหม่ ประเด็นใหม่ คุกรุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง หมุนเวียนไปเช่นนี้ ไม่มีวันหมดสิ้น ทุกชีวิต ล้วนเผชิญกับอุบัติการณ์ที่ตนไม่พึงปรารถนาด้วยกันทั้งสิ้น ปัจเจกชนคนหนึ่งก็เป็นแบบหนึ่ง องค์กรธุรกิจหนึ่งก็เป็นอีกแบบ ผู้นำของประเทศทุกคนก็ล้วนเผชิญอุบัติการณ์อันไม่พึงปรารถนาทั้งนั้น จะแตกต่างกันก็แต่ประเด็นปัญหาและระดับความรุนแรงเท่านั้น การแสดงความไม่พอใจ และคัดค้านการบริหารประเทศภายใต้การนำของท่านทักษิณก็มิได้แตกต่างไปจากผู้นำคนอื่นๆที่เคยเผชิญมา คือมีอำนาจเบ็ดเสร็จผลประโยชน์ทับซ้อนคอร์รัปชันเชิงนโยบายแทรกแซงองค์กรอิสระแทรกแซงสื่อเอื้อประโยชน์ครอบครัวและพวกพ้อง ปากไว ไม่ฟังใครใหม่สุดคือ ระบอบทักษิณโกงชาติขายสมบัติของชาติเหล่านี้คือผลผลิตของภาษาประดิษฐ์ ที่พวกคัดค้านจงใจสร้าง เพื่อใช้สื่อสารสร้างความไม่ไว้วางใจ เขียนภาพให้น่าหวาดกลัว สุมไฟแห่งความเดือดแค้นชิงชัง และกระพือโหมทำให้ท่านอัปลักษณ์จนหมดความสง่างามที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ทักษิณออกไปคว่ำบาตรการเลือกตั้งใช้มาตราเจ็ดขอนายกพระราชทาน คือประโยคทองที่ขบวนการโค่นล้มทักษิณและรู้ทันทักษิณใช้สะกดจิตตนเองและสะกดจิตผู้อื่นที่แวดล้อมโดยไม่มีข้อเสนอใดๆต่อการบริหารประเทศ ในทัศนะหรือความคิดเห็นของพวกเขา พวกเขาพร้อมที่จะนำประเทศไปสู่ความเสี่ยงที่ไม่อาจคาดคิด เราขอชมเชยที่ท่านไม่ตามใจพวกเขาโดยการชิงลาออกเอาตัวรอด เราขอชมเชยที่ท่านหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงและทำให้พวกเขาแสดงอาการกระหายเลือดออกมาให้เห็น เราขอชมเชย ที่ท่านสามารถอยู่ท่ามกลางวงล้อมของสื่อมวลชนที่ตั้งใจปิดล้อมท่านและเป็นกระบอกเสียงให้แก่ฝ่ายที่คัดค้านท่านและฝ่ายที่ต้องการขจัดท่านออกจากเส้นทางการเมือง ความขัดแย้งทางการเมืองครั้งนี้ท่านมีส่วนทำให้หนทางแห่งสันติวิธีเป็นไปได้ และเป็นจริงในสังคมไทย ทำให้อำนาจตุลาการเข้ามามีบทบาทคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรก็ตามท่านได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ในวันนั้นแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วันที่ปชป.และปปช.ส่งท่านขึ้นศาลรัฐธรรมนูญผลการเลือกตั้งไทยรักไทยที่นำโดยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้ สิบเอ็ด ล้านคะแนนได้ที่นั่งกว่าครึ่งสภา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วันที่ปชป.บวกนักวิชาการสื่อมวลชน กฟผ. เอ็น จี โอ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทักษิณขาลงแต่ผลการเลือกตั้งเป็นที่ประจักษ์ชัดว่า ไทยรักไทยที่นำโดยพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ได้ สิบเก้า ล้านคะแนน ได้ที่นั่งเกือบเต็มสภา ปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า วันที่สื่อมวลชน พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย พรรคฝ่ายค้าน นักวิชาการ ชนชั้นกลาง คัดค้านท่านอย่างสุดฤทธิ์ คว่ำบาตรเลือกตั้ง และส่งเสริมการกากบาทในช่อง ไม่ประสงค์จะเลือกใคร หรือ No Vote ผลการเลือกตั้ง ไทยรักไทย ที่นำโดยพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ได้ สิบหก ล้านคะแนน ซึ่งมากกว่าการเลือกตั้ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คะแนนของคนกทม และเขตเมืองต่างจังหวัด ที่ได้รับอิทธิพลจากสื่อ เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยเท่านั้น ความนิยมและความไว้วางใจในตัวท่าน มิได้ตกต่ำ ในความเป็นจริง แต่ตกต่ำในความรับรู้ และจินตนาการของสื่อมวลชน ที่มุ่งปิดล้อมท่าน ในสงครามข่าวสาร เราจะเป็นกำลังใจให้ท่าน สามารถฝ่าวงล้อมของสงครามข่าวสาร จากสื่อให้ได้ หากท่านฝ่าวงล้อมออกมาได้ ท่านยังเป็นผู้นำที่มุ่งมั่น ขยัน ทุ่มเท สร้างสรรค์ สง่างาม และเป็นที่ต้องการของสังคมไทย ทั้งจากความเรียกร้องของสถานการณ์ที่เป็นจริง และการเรียกหาจากความรู้สึกของประชาชนจำนวนมาก แต่แล้ว สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทหารภายใต้เงาทะมึนของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ได้ทำการรัฐประหารเข้ายึดอำนาจ และกีดกันท่านนายกทักษิณไม่ให้กลับเข้าประเทศทุกวิถีทาง ทหารที่อ้างตัวว่าเป็นทหารของพระราชา เหล่านี้ใช้งบประมาณ นับ หนึ่งพัน ล้านบาท และอีกกว่า ห้าร้อย ล้านบาท เพื่อรักษาอำนาจ และใช้งบประมาณกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท เพื่อทำลายเกียรติยศชื่อเสียงของนายทักษิณ โดยผ่านคตส.และเครือข่ายนายเฉียนช่วง กัลยาณมิตร และคำถามนี้กำลังจะกลับเข้ามาอีกครั้ง เมื่อไรเราจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์